พอกลับมาจากซุมสามเป็นลังเลยครับผม
ความเลย
อาจจะเมาไม่มากครับผม
โมแมน
เชือกที่กั้นตะกร้อบาดคอ
เราไม่พูดดีกว่า ดูคอที่หลายด้วย
สุขภาพไม่ดีจะมีความสุขได้อย่างไรครับลองนึกภาพถ้าเส้นเด้าเราพัง ผัวจะยังรักเราอยู่ไหม เมีย จะยังซื่อสัตย์กับเราอยู่หรือเปล่า ยังไม่หยุดเดากันอีก ความเดิมตอนที่แล้วใช้ร่างกายหนักมากครับผม
ใช้สักห้านาทีไม่บอก โอ้ย ไหลมาหาแม่มาหาแม่ไม่ว่าจะข้าวไหลมาหาแม่มาหาแม่ไม่ว่าจะข้าวห่วงหา ก็พาเปิดปีตายตายตายต้องขบวนมาตั้งหลายมวนปักเต
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รักษาเส้นเด้าไว้ครับ และสิ่งที่มันพีคกว่านั้นก็คือ พอกลับมาจากซุมสาม
เหนื่อยมาก เหนื่อยไหม จะอ้วก
มีเลี้ยงสังสรรค์อีกครับผมโอ้โห
จนชีวิตจะนอน
คุยเกือบเช้า
เย้
เท่านั้นยังไม่พอ
เอ้
ขึ้นบ้านใหม่อีกครับผมโอ้โห ทีนี้ก็กินหลับกินหลับอยู่ตรงนั้นฮะเกินครับผม
ร่วงลงไป ทอดกายเป็นปุ๋ยดิน
ทีนี้ก็ไปต่อเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ที่พลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นู้นด้วยนะคะ
ทีนี้
สอดวงครับผม อ๋อ sorry
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไกลซะด้วย
อืมเราไม่พูดดีกว่า ดูคอที่หลายด้วย
อืม
ละ
เห็นคอที่ลายไหมครับอืม นั่งกินกันอยู่ดีๆขับรถไปซื้อ
อยู่ตรงนี้
ไม่คุ้นสถานที่เชือกที่กั้นตะกร้อบาดคอ
อยู่ตรงนี้นะครับผม
ใช่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ล้มละ
อยู่ตรงนี้มานานโอ้ย
เจ็บไข้ได้ป่วยเราเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ไพศาลีชอบสังสรรค์มากยังมีอีกหลายหลังที่ยังไม่ได้กล่าวถึงคำถามคือเราจะเอาเวลาไหนไปนอน
อยากเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้ากอดเอง เตือนอาย เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เออน่าซื้อไอ้เบาเบา แน่เด้อยามเธอมีเพลงเจ้าบ้างเงินหนาหนาตากันรอบ้านหลังเขาว่างใจน้องมันแค่บางบางคือกันเขากวยมันก็เลยกัน
เรายังมีน้องที่มาจากกรุงเทพอีกครับผมโอ้โหชีวิต เกินครับผม
คิดว่าอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา
กับแก้มดีๆทั้งนั้นแต่ไม่มีปัญญา
เก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
เอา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 นี่ไงฮะไม่ไหวก็ไปนอนครับผมมันอาจจะดีครับถ้าพอดีแต่ถ้าอะไรที่มันมากไปมันก็อาจจะไปกระทบอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราดื่มมากไปสุขภาพเราอาจจะไม่ดีครับ แล้ววันนี้ผมนอนสี่ทุ่มเพราะอะไรนั่นนะฮะใครจะแดกไหวครับผม
ไม่ใช่ว่าฟังด้วยอีกแล้วเหรอ
พรุ่งนี้กินอีก
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยปีใหม่เมื่อไหร่จะจบครับเนี่ย ตอนหน้าวันที่สามสิบเอ็ดพีคสุดเลยครับผมเพราะอะไรรอติดตามครับผมรักษาสุขภาพให้ดีครับผม
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะคองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองต้องไม้ตาไว้ตอนชลาหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้น
มีสติในการใช้ชีวิตครับผม
หมดทุกข์หมดโศกไม่เท่าไหร่นะที่สำคัญเราก็หมดตังค์กันด้วยนะ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณครับ